สวัสดีมากครับ ผมเข้ามาทักทาย ผมอาเขตคนเดิมจากช่องอาเขต Run ไง สวัสดีแฟนๆ คิดไม่ออกทั้งหลายมาเจอกันวันนี้รับรองข้อมูลสะใจ เริ่มมาคุยวันนี้มีเรื่องข้อมูลของ PES Mobile สองพันยี่สิบเอ็ด มาให้ทุกคนได้รับทราบกันอีกแล้วเดี๋ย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 วโอ้โห ตกลงนี่แรปหรือว่ารั่วครับทำไมมันมั่วชิบหายเลยนะฮะเนี่ย <laughs> เอาเป็นว่ามาจัดคลิป Club Selection นะฮะของวันจันทร์นี้อีกหนึ่งทีมนั่นก็คือทีมเครื่องครัวตามมาลายทุยมาลายจูเวนตุสต่างหากนะครับแล้วก็บอกเลยว่าทีมนี้เข้ามาในธีมของขบวนผ้าป่าอย่างแน่นอนนะฮะเพราะว่าโอ้โหมารอบนี้สิบตัวกันไปเลยเช็ดเด้านะครับหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เรียบร้อยแล้วแล้วก็ลุยกันเลย เริ่มต้นกันที่บุรุษมหาเทพอย่างคริสเตียโนโรนัลโดครับ status ตันที่ เก้าสิบแปด เลยนะครับโอ้โหอายุ สามสิบห้า ปีฮะจากโปรตุเกสครับมาดูตำแหน่งการยืนของชายผู้นี้กันบ้างครับหน้าเป้าหน้าต่ำซ้ายขวานะครับมิดฟิลด์ตัวรุกซ้ายขวาได้อีกเพียบโอ้โหพระคุณเอ้ย <laughs> ค่าพลังเกมรุกอยู่ที่ เก้าสิบแปด เลยนะครับ finishing เก้าสิบสี่ ครับ kicking power เก้าสิบหก เล่นได้ทั้งซ้ายทั้งขวามันเทพเหลือเกินพระคุณนะครับจ่ายสั้น แปดสิบหก ครับจ่ายไกล แปดสิบหก เช่นเดียวกันนะฮะฟรีคิก แปดสิบเจ็ด แล้วก็ลูกปั่นโค้งอยู่ที่ แปดสิบหก ครับ การควบคุมบอลอยู่ที่ เก้าสิบสี่ นะฮะการเลี้ยง เก้าสิบสามครองบอลเหนียวแน่นอยู่ที่ เก้าสิบสอง แล้วก็ balance ของร่างกายอยู่ที่ แปดสิบเก้า ครับความเร็วอยู่ที่ แปดสิบเก้า นะฮะออกตัว เก้าสิบ ความแข็งแกร่งของร่างกายอยู่ที่ เก้าสิบเอ็ด แล้วก็ความอึดของร่างกายอยู่ที่ เก้าสิบ ครับจุดเด่นอีกหนึ่งอย่างของเขานะฮะก็คือลูกกลางอากาศครับ heading เก้าสิบหก การกระโดดอยู่ที่ เก้าสิบเก้า เต็มเลยครับสำหรับเทพตัวนี้ฮะโอ้ยมาทุกแพ็คเทพทุกภาคพ่อคุณ มาดูในส่วนของผู้รักษาประตูอย่างเชสนี่กันบ้างนะครับ status ตันที่ เก้าสิบสี่ นะฮะอายุ สามสิบ ปีจากโปแลนด์ครับ ค่าพลังที่น่าสนใจก็จะเป็นในส่วนของความแข็งแกร่งของร่างกายนะครับ เก้าสิบ นะฮะการกระโดดอยู่ที่ เก้าสิบสี่ ครับมาดูในส่วนของ goalkeeping กันบ้างนะครับสมาธิต่อเกมอยู่ที่ เก้าสิบแปด นะฮะการจับบอลอยู่ที่ เก้าสิบหก การเคลียร์บอลอยู่ที่ เก้าสิบหก แล้วก็ปฏิกิริยาอยู่ที่ เก้าสิบเก้า รวมไปถึงการยืนตำแหน่งอยู่ที่ เก้าสิบเก้า เช่นเดียวกันครับ ทางฝั่งของเซนเตอร์แบ็กอย่างเคียลินี่ครับ status ตันที่ เก้าสิบสี่ อายุ สามสิบหก ปีฮะจากอิตาลีนะครับตำแหน่งการยืนนี่เล่นได้หมดเลยในแผงกองหลังนะครับซ้ายขวารวมไปถึงเนี่ยฮะขยับขึ้นมาเป็นตัวริมเส้นฝั่งซ้ายนี่ก็สามารถเล่นได้ด้วยนิดหน่อยนะครับ ค่าพลังเกมรุกอยู่ที่ หกสิบหก ครับ Finishing หกสิบเจ็ด Kicking Power แปดสิบสี่ เล่นได้ทั้งซ้ายและขวาแต่อาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับจ่ายสั้น เจ็ดสิบเก้า ครับจ่ายไกล แปดสิบ นะฮะ ball control อยู่ที่ เจ็ดสิบเจ็ด การเลี้ยงอยู่ที่ เจ็ดสิบหก ครองบอลเหนียวแน่นอยู่ที่ เจ็ดสิบสอง แล้วก็ balance ของร่างกายอยู่ที่ เจ็ดสิบ ครับ ความเร็ว แปดสิบเอ็ด นะฮะออกตัวยิ่งช้าหน่อยนะครับ เจ็ดสิบเจ็ด นะครับแต่ว่าความแข็งแกร่งของร่างกายนี่สูงนะครับ เก้าสิบห้า เลยนะครับความอึดของร่างกายอยู่ที่ แปดสิบห้า ครับ heading ลูกกลางอากาศอยู่ที่ แปดสิบเก้า ครับจัมป์การกระโดดอยู่ที่ เก้าสิบสอง ค่าพลังเกมรับนี่ เก้าสิบเก้า เต็มนะฮะรวมไปถึงแย่งบอลเก่งมากครับ เก้าสิบแปด นะฮะแล้วก็ความกระตือรือร้นต่อเกมอยู่ที่ เก้าสิบสอง ครับ มาดูในส่วนของมิดฟิลด์ตรงกลางอย่างอาร์เธอร์กันบ้างนะครับ status ตันที่ เก้าสิบห้า ครับ อายุ ยี่สิบสี่ ปีนะฮะจากบราซิลครับ สามารถขยับลงไปเป็นมิดฟิลด์ตัวรับ แล้วก็ขยับขึ้นไปเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกได้อีกด้วยนะครับ ค่าพลังเกมรุกอยู่ที่ แปดสิบ ครับ เท่ากับ finishing นะครับ kicking power แปดสิบหก เล่นได้ทั้งซ้ายและขวาแต่อาจจะไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ครับ จ่ายสั้นอยู่ที่ เก้าสิบสี่ จ่ายไกลแม่นฮะ เก้าสิบหก นะครับ การควบคุมบอลอยู่ที่ เก้าสิบสอง การเลี้ยง เก้าสิบ ครองบอลเหนียวแน่น เก้าสิบสอง เท่ากันกับ balance ของร่างกายครับ ความเร็วอยู่ที่ แปดสิบสาม ครับ ออกตัว แปดสิบเจ็ด นะฮะ ความแข็งแกร่งของร่างกาย แปดสิบ และก็ความอึดของร่างกายอยู่ที่ เก้าสิบสอง ครับ ลูกกลางอากาศเป็นจุดอ่อนครับ heading แค่ หกสิบเก้า น้อยมากนะครับ จัมป์การกระโดดอยู่ที่ เจ็ดสิบสาม ค่าพลังเกมรับอยู่ที่ เจ็ดสิบเก้า การแย่งบอลอยู่ที่ แปดสิบสอง และก็ความกระตือรือร้นต่อเกมอยู่ที่ แปดสิบเอ็ด ครับ มิดฟิลด์ตรงกลางอีกหนึ่งคนอย่างอารอนแรมซี่ครับ status ตันที่ เก้าสิบสาม นะฮะ อายุ สามสิบ ปีจากเวลส์ครับ มาดูตำแหน่งการยืนนี่เรียกได้ว่าเป็นนักเตะสารพัดประโยชน์อีกหนึ่งคนครับ เป็นมิดฟิลด์ตรงกลางตัวรุกตัวรับริมเส้นซ้ายขวานะครับ ขยับขึ้นไปเป็นตัวรุกฝั่งซ้ายฝั่งขวาได้อีกด้วยนะครับ ค่าพลังเกมรุกอยู่ที่ แปดสิบสี่ ครับ finishing แปดสิบสาม kicking power แปดสิบห้า เล่นได้ทั้งซ้ายและขวาแต่อาจจะไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะครับ จ่ายสั้นอยู่ที่ เก้าสิบสอง ครับ จ่ายไกลอยู่ที่ เก้าสิบ ball control อยู่ที่ เก้าสิบเอ็ด การเลี้ยงอยู่ที่ เก้าสิบ ครองบอลเหนียวแน่น เก้าสิบเอ็ด แล้วก็ balance ของร่างกายอยู่ที่ แปดสิบเจ็ด ครับ ความเร็วอยู่ที่ เจ็ดสิบเก้า ครับ ออกตัวอยู่ที่ แปดสิบ นะฮะ ความแข็งแกร่งของร่างกายอยู่ที่ เจ็ดสิบหก ความอึดของร่างกายอยู่ที่ เก้าสิบสาม heading เป็นจุดอ่อนครับ หกสิบเก้า นะฮะ การกระโดดอยู่ที่ เจ็ดสิบแปด ครับผม มาดูทางฝั่งของกองหน้ากันบ้างครับ โมราต้าครับ status ตันที่ เก้าสิบสี่ นะฮะ อายุ ยี่สิบแปด ปีครับ จากทีมชาติสเปนนะครับ ตำแหน่งการยืนก็เป็นหน้าเป้านะครับ แต่ว่าขยับลงมาเป็นหน้าต่ำก็ยังได้อยู่นะครับ ค่าพลังเกมรุกอยู่ที่ เก้าสิบสอง ครับ finishing จบสกอร์อยู่ที่ แปดสิบเจ็ด kicking power แปดสิบแปด เล่นได้ทั้งซ้ายและขวาแต่อาจจะไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะครับ จ่ายสั้น แปดสิบสอง จ่ายไกล แปดสิบ ฟรีคิกข้ามไปเลยนะฮะ ball control อยู่ที่ เก้าสิบ ครับ การเลี้ยงอยู่ที่ แปดสิบหก ครองบอลเหนียวแน่น แปดสิบหก เช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็ balance ของร่างกายอยู่ที่ เจ็ดสิบเจ็ด ครับ ความเร็วอยู่ที่ เก้าสิบสาม ครับ ออกตัว เก้าสิบสอง ถือว่าพอมีความเร็วบ้างนิดหน่อยนะฮะ ความแข็งแกร่งของร่างกาย แปดสิบเจ็ด แล้วก็ความอึดของร่างกายอยู่ที่ เก้าสิบ ครับ heading ดีครับ ลูกกลางอากาศนะครับ เก้าสิบเจ็ด นะฮะ แล้วก็การกระโดดอยู่ที่ แปดสิบเจ็ด ครับ มาดูทางฝั่งของกองหลังฝั่งขวากันบ้างครับ ดานิโลนะฮะ status ตันที่ เก้าสิบสอง นะครับ อายุ ยี่สิบเก้า ปี จากบราซิลครับ ตำแหน่งการยืนก็แผงหลังนี่เล่นได้ครบนะฮะ เซนเตอร์แบ็กตรงกลางแล้วก็ซ้ายขวาเล่นได้นะครับ รวมไปถึงขยับขึ้นมาเป็นตัวริมเส้นฝั่งขวาได้อีกด้วยนะฮะ ค่าพลังเกมรุกอยู่ที่ เจ็ดสิบเจ็ด ครับ finishing เจ็ดสิบสอง kicking power เก้าสิบเอ็ด เล่นได้ทั้งซ้ายและขวาแต่อาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ จ่ายสั้น แปดสิบเจ็ด ครับ จ่ายไกล แปดสิบสี่ ball control อยู่ที่ แปดสิบหก นะฮะ การเลี้ยง แปดสิบเอ็ด ครองบอลเหนียวแน่น แปดสิบสี่ แล้วก็ balance ของร่างกายอยู่ที่ เจ็ดสิบหก ครับ ความเร็วอยู่ที่ แปดสิบแปด นะครับ ออกตัว แปดสิบหก ความแข็งแกร่งของร่างกาย แปดสิบสี่ ความอึดของร่างกายอยู่ที่ แปดสิบเก้า นะครับ ลูกกลางอากาศอยู่ที่ เจ็ดสิบเจ็ด ครับ การกระโดดอยู่ที่ แปดสิบสาม ค่าพลังเกมรับ แปดสิบสอง การแย่งบอลอยู่ที่ แปดสิบห้า แล้วก็ความกระตือรือร้นต่อเกมอยู่ที่ เจ็ดสิบเจ็ด ก็เรียกได้ว่าค่าพลังนี่ ไม่ค่อยสูงเท่าไหร่นะครับ กลางๆทรงๆนะฮะ มาถึงตัวรุกทางฝั่งขวาครับคูลอฟเซฟสกี้นะครับ status ตันที่ เก้าสิบหก ครับ อายุ ยี่สิบ ปีนะฮะ จากทีมชาติสวีเดนครับ ตำแหน่งการยืนดูครับ โอ้โห ตั้งแต่ตรงกลางขึ้นไปนี่เล่นได้เกือบหมดนะฮะ กลางรุกกลางรับนะครับ ตรงกลางซ้ายขวารวมไปถึงตำแหน่งที่เขาถนัดก็คือตัวรุกทางฝั่งขวา แล้วก็ขยับขึ้นไปเป็นหน้าเป้าได้อีกด้วยนะครับ ค่าพลังเกมรุกอยู่ที่ แปดสิบเจ็ด ครับ Finishing แปดสิบเจ็ด เช่นเดียวกัน Kicking Power เก้าสิบสาม เล่นได้ทั้งซ้ายและขวาแต่อาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ จ่ายสั้น แปดสิบแปด ครับ จ่ายไกล แปดสิบห้า ball control อยู่ที่ เก้าสิบหก ครับ การเลี้ยง เก้าสิบสาม ครองบอลเหนียวแน่น เก้าสิบ balance ของร่างกายอยู่ที่ แปดสิบหก ครับ ความเร็วเป็นจุดเด่นอีกหนึ่งอย่างนะครับ speed อยู่ที่ เก้าสิบห้า ครับ ออกตัว เก้าสิบสอง ความแข็งแกร่งของร่างกายอยู่ที่ แปดสิบแปด แล้วก็ความอึดของร่างกายอยู่ที่ เก้าสิบเอ็ด ครับ จะเป็นจุดอ่อนในเรื่องราวของลูกกลางอากาศลูกโด่งนะฮะ heading เจ็ดสิบสาม แล้วก็ jumping อยู่ที่ เจ็ดสิบหก เท่านั้นเองครับ อีกหนึ่งตัวเทพจากจูเวนตุสครับ หน้าต่ำตัวนี้กับเดบาร่าครับ status ตันที่ เก้าสิบหก นะฮะ อายุ ยี่สิบเจ็ด ปีครับ จากอาร์เจนตินานะครับ ตำแหน่งการยืนครับดูฮะ หน้าเป้าหน้าต่ำซ้ายขวาขยับลงมาเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกก็ยังได้เลยนะครับสำหรับตัวนี้ฮะ โอ้โห ไม่มีตำแหน่งไหนต่ำกว่า เก้าสิบ เลยว่ะที่เล่นได้นะครับค่าพลังเกมรุกอยู่ที่ เก้าสิบเอ็ด ครับ Finishing เก้าสิบสี่ Kicking Power อยู่ที่ เก้าสิบสอง แต่ว่าเล่นได้เฉพาะเท้าข้างที่ถนัดนะครับ จ่ายสั้นอยู่ที่ เก้าสิบ จ่ายไกลอยู่ที่ แปดสิบเจ็ด ฟรีคิก เก้าสิบสอง ใช้ได้เลยนะครับ ปั่นโค้งอยู่ที่ เก้าสิบสาม การควบคุมบอลอยู่ที่ เก้าสิบห้า ครับ การเลี้ยง เก้าสิบสี่ ครองบอลเหนียวแน่น เก้าสิบหก แล้วก็ balance ของร่างกายอยู่ที่ เก้าสิบเจ็ด ครับ ความเร็วอยู่ที่ แปดสิบแปด นะฮะ ออกตัว เก้าสิบ เลยนะครับ แต่ว่าความแข็งแกร่งของร่างกายนี่อาจจะบางไปนิดนึงแค่ เจ็ดสิบ เท่านั้นเองนะครับ ความอึดของร่างกายอยู่ที่ แปดสิบหก ครับ ลูกกลางอากาศถือว่าเป็นจุดอ่อนนะครับ heading แค่ หกสิบเก้า แล้วก็จัมป์การกระโดดอยู่ที่ เจ็ดสิบหก ครับ มาถึงตัวสุดท้ายอย่างบูโนชีครับ ในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กนะครับ status ตันที่ เก้าสิบสาม ครับ อายุ สามสิบสาม ปีจากอิตาลีครับ ค่าพลังเกมรุกอยู่ที่ เจ็ดสิบเอ็ด นะฮะ finishing อยู่ที่ เจ็ดสิบสอง kicking power แปดสิบสี่ เล่นได้ทั้งซ้ายและขวานะครับ จ่ายลูกสั้นอยู่ที่ แปดสิบห้า ครับ จ่ายไกลอยู่ที่ แปดสิบเก้า ฟรีคิกข้ามไปโดยด่วนเลยนะฮะ ball control อยู่ที่ แปดสิบ ครับ การเลี้ยง เจ็ดสิบแปด ครองบอลเหนียวแน่น เจ็ดสิบห้า แล้วก็ balance ของร่างกายน้อยนิดนึงนะครับ เจ็ดสิบสาม เท่านั้นเองนะครับ speed ไม่ค่อยมีครับ ความเร็ว เจ็ดสิบเจ็ด นะครับ ออกตัวนี่ยิ่งช้าเลย เจ็ดสิบ เท่านั้นเองนะครับ ความแข็งแกร่งของร่างกายพอใช้ได้นะครับ เก้าสิบเอ็ด นะครับ แล้วก็ความอึดของร่างกายอยู่ที่ แปดสิบเจ็ด ครับ ลูกกลางอากาศทำได้ดีครับ เก้าสิบเอ็ด นะฮะ จัมป์การกระโดดอยู่ที่ เก้าสิบสาม ค่าพลังเกมรับอยู่ที่ เก้าสิบห้า การแย่งบอลอยู่ที่ เก้าสิบสี่ แล้วก็ความกระตือรือร้นต่อเกมอยู่ที่ แปดสิบเก้า ครับ และทั้งหมดทั้งมวลในข้อมูลที่อ่านไปนี้ มันจะมีตัวไหนที่เพื่อนอยากได้ช่วยบอกผมที พอละ พอเหอะ <laughs> ผมว่าแค่นี้ทุกคนก็รำคาญผมจะแย่แล้วนะครับ เอาเป็นว่ามีใครตัวไหนที่อยากได้นะฮะใต้คลิปนี้อย่าปล่อยให้ว่างครับทุกคนฮะพูดคุยทักทายกันได้เลยนะครับและฝากไว้สำหรับคนที่เพิ่งจะเข้ามาเจอกันครั้งแรกนะฮะอย่าลืมกดติดตาม Subscribe ไลค์แชร์ไว้ให้ด้วยทางช่องทางคิดไม่ออก Channel และก็รวมไปถึงช่องหลักของผมอย่าง Rkhat Run ด้วยนะครับ สำหรับในคลิปนี้ผมลาไปก่อนกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีมากครับบ๊ายบายกระเฮี้ยนกระหือรือแรปมาจากไหนวะอาเขต <laughs>